สวัสดีครับ ผมเป็นคนป่านะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมชิงถ้วยแกรนด์สแลมในโหมดแชมเปี้ยนชิพรอบสุดท้ายนะครับ บอกเลยครับว่าลุ้นมากๆเพราะเราชนะมา สิบเอ็ด เกมแล้ว ถ้าแพ้เกมนี้เนี่ยคือจบเลย จบสิ้นทุกอย่างเลย ก็เดี๋ยวเข้าสู่เกมสุดท้ายกันเลยแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับ ไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับ เข้าไปสู่หน้า Setting นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ เราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับ พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับ ปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ได้มาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก คูปองเลยนะฮะ คุ้มมากๆเลยครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็อยู่กันในโหมดชิงถ้วยแชมเปี้ยนชิพสัปดาห์ที่สี่นะครับ ซึ่งเกมนี้นี่บอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆนะครับ ถ้าหากผมชนะเกมนี้ได้เนี่ยก็จะได้ถ้วยแกรนด์สแลมแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายว่าเราชนะติดต่อกันถึง สิบสอง เกมด้วยกันนะครับ และก็ตัวที่ผมจะใช้ปิดจ็อบแกรนด์สแลมนะครับ ซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่น roam สักเท่าไหร่ เพราะงั้นในเกมนี้นะครับ ผมจะหยิบ roam ที่ผมมั่นใจที่สุด นั่นก็คือ thane นั่นเองนะครับ ซึ่ง thane เนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้ไต่ rank ก่อเรือนมาแล้วนะครับ แล้วก็ติดเม็ดส้มในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ ด้วยอัตราชนะสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็น win rate ที่เวอร์มากๆนะครับ win rate นี้ไม่ปั๊มนะ <laughs> บอกก่อน win rate นี้ไม่ปั๊มนะครับ จะเรียกได้ว่าเล่น ห้า เกมเนี่ยแพ้เกมเดียวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเล่น thane ได้สมศักดิ์ศรีเม็ดส้มหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ ก็เข้าสู่ช่วง ban phase นะครับ ก็จะมีการแบนฮายานะครับ แบนฟอร์เรนนะครับ แบนอาญาแบนยูเอนะครับ ก็เป็นตัวมาตรฐานเลยสี่ตัวนะครับ ถ้าหากเราเจอม้าเราก็ไม่กลัวนะครับ หยิบมาโลด โดยความที่ว่าเราค่อนข้างมั่นใจนะครับ ในการเล่นเทนครับ เปิดเลยครับ first pick ครับ อยากเอาอะไรมาแก้มาเลยครับผม แล้วก็ชื่อ ไอ ดี นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็น Happy อาร์ วี วี เก้า นะครับ ซึ่งจริงๆ ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี หนูลิลลี่นะครับ ที่เล่นโดยแฟนผมนะครับ แต่ว่า ไอ ดี วี แปด เนี่ยมันตกรอบนะครับ <laughs> มันแพ้ไปนะครับ ก็เลยไม่ได้แกะสลัมนะครับ ผมก็เลยใช้ ไอ ดี หนูลิลลี่ขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่งหนูลิลลี่เนี่ยชนะแล้วนะครับ สามถ้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่สี่นะครับ แล้วก็ชิงแกะสลัมเหมือนกันนะครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับ ก็เป็น วี เก้า ขึ้นมาครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแฟนผมนะครับ ก็ได้เล่นกาลีนะครับ แล้วก็มีการขอกันนิดหน่อยนะครับ ว่าขอเล่นเมดนะครับ ทีนี้ก็มีคนถามนะครับว่าถ้าหากมาด้วยกันกับ roam ทำไมถึงไม่เล่น carry นะครับทำไมไม่เล่นเป็น roam carry นะครับคือ roam mage เนี่ยมันจะเดินเกมได้ดีกว่านะครับมันจะทำเกมนำได้ง่ายกว่า หรือไม่ก็ไปเล่นเป็น roam กับป่านะครับคู่กันเขาจะใช้ประมาณนี้นะครับถ้าหากไปเล่น roam carry เนี่ยมันต้องไปวัดกันที่ late game นะครับแต่ว่าถ้าหากเราเล่น roam mage roam ป่าเนี่ยมันสามารถเดินเกมแล้วกดต้นเกมได้ครับซึ่งผมพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการแพ้ต้นเกมนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมไหนก็ตามนะซึ่งถ้าเรากดต้นเกมได้เนี่ยมักจะชนะยาวเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากโดนกดต้นเกมเนี่ยโอกาสที่จะแพ้มันสูงครับเพราะว่าเราไม่ได้กดทีมห้าโอกาสที่เพื่อนในทีมจะถอดใจมันค่อนข้างเยอะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องเดินเกมนำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และก็ในส่วนของ draft หกตัวแรกนะครับตอนนี้มีการแบนมาแล้ว แล้วเราก็แนะนำให้มีการแบนเอเลนดอร์นะครับซึ่งเอเลนดอร์เนี่ยเป็นตัวที่ชนะเทนนะครับชนะกาลีนะครับง่ายๆคือกาลีมันยิงไม่ค่อยโดนนะครับเราก็เลยเลือกที่เอ่อจะแบนเอเลนดอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของ draft ฮีโร่นะครับคือตอนนี้ทีมเขามีสลิมวีล่านะครับแล้วก็โอเมก้านะครับส่วนเราก็จะเป็นเทนกาลีแล้วก็เวเลสนะคือกาลีในเกมนี้เนี่ยจะจ่าย damage ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ย mobility ไม่ค่อยสูงนักนะครับแต่ว่าต้นเกมเนี่ยอาจจะยิงโอเมก้าไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าโล่จาก skill หนึ่งของโอเมก้ามันสูงนะครับโดยรวม draft ชนกันในตอนนี้เนี่ยผมว่าทีมเราได้เปรียบนะครับอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage เรื่องความอึดเดี๋ยวตอนนี้เราชนะไปแล้วนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับก็มีการแบนนาคอสเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งนาคอสเป็นตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างพิ้วและกาลีมันยิงยากนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะแบนนาคอสขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับคือเกมนี้ damage เราไม่เยอะไงนาคอสถ้าหากมันออกสายขวาใช่ไหมทีนี้มันก็ไม่โดนพวกเวเลสพวกเทนคิวครับมันฆ่ายากและต้นเกมมันจะแบบเล่นง่ายมากเลยสำหรับนาคอสผมก็เลยตัดนาคอสออกนะครับง่ายดีแล้วก็อีกทีมนึงครับมีการเลือกทาชิขึ้นมาครับซึ่งเป็นตัวที่เลือกได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่ามันสามารถใช้ชนเวเลสชนเทนได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า late game เนี่ยอาจจะเสียเปรียบเวเลสนะครับแล้วก็ตอนนี้ draft ต่อมาครับก็จะมีการแบนทอนนะครับแล้วก็แบนเพนนะครับซึ่งเพนในเกมนี้เนี่ยหยิบมาดีมากนะคือขอแค่โอเมก้าเนี่ยใช้ ulti ไปแล้วเนี่ยอีกทีนึงไม่เหลือ skill ป้องกันตัวเลยครับเพนเข้าสลิมเข้าวีล่าเนี่ยแตกเลยนะครับเพราะว่าลำพังแค่วีล่า stun เนี่ยในช่วงต้นๆถึงกลางเกมเนี่ยมันเอาเพนไม่ลงครับ แต่ถ้าหากเกมนี้นะถ้าเป็นผมนะผมจะโยกสลิมไปเป็นป่านะครับแล้วก็อาจจะหยิบลาวิลขึ้นมาเป็น carry นะครับเพราะว่าโอเมก้าเนี่ยมันกันพวกตัวล้วงดีอยู่แล้วนะครับขอแค่กด ulti เนี่ยสลิมได้ง่ายเลยครับแต่ว่าทีมเขาเนี่ยเลือกตัวเลนขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ทีมเราเนี่ยมีตัวหนาถึงสองตัวนะครับแล้วก็ตัวเลนเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยชอบเพนสักเท่าไหร่ด้วยนะครับคือถ้าหากเพนได้เปิดในช่วงที่ตัวเลนไม่ทันตั้งตัวเนี่ยตัวเลนตายเลยนะครับอ่าโอเคครับก็ในส่วนของ draft ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมกันเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อของ sup นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเลนกลางได้เลยนะครับ พลังแฝงที่ใช้ก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ และในส่วนของรูนก็จะเป็นตามเซตนี้เลยนะครับ เกมนี้นี่เน้นเอามันอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> โอ้เจอวีล่าครับโอ้โหปีกสดใสมากครับ ผมเรียกวีล่า skin นี้ว่า skin หมอลำ <laughs> โอ้มีคนดึง buff ให้ด้วยครับอย่างนี้เขาจะต้อง ไม่รู้ตัวแน่นอนครับ เวท buff เลย โอ้แล้ววีล่ามาครับ ตามไปแล้วจ่ายไปแล้วครับตรงนี้ได้ buff แดงชัวร์ๆครับ โอเคครับได้ buff แดงไหมครับ น่าจะได้ตัวเล็กตัวหนึ่งนะ โอ้โอเมก้ามาครับ ฟิกเกอร์หนีนิดนึงครับ โอ้มาสี่คนครับตรงนี้ อุ้ยแล้วกาลีไปโดนครับ ได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับโอเมก้ามาในป้อมเลยครับตรงนี้โอ้โหแลกกันไปครับ
Enemy has been defeated.
แต่คอแพมที่ยิงครับโดนไฟช็อตตายครับโอ้ตัวเลงครับเอา buff คืนได้ครับไม่ธรรมดาครับ
Defeated.
โอ้แล้วเพนี่มีจิตใจเมตตามากเลยนะครับ
Has been defeated.
โอ้โหปล่อยสลิมกับทางตัวเลนไปได้เฉยเลยนะครับ ถ้าเข้านี่ได้นะเพราะว่าเขาหมด skill แล้วนะครับ ไม่เหลือเลยตะเกีย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดการให้เองครับเกมนี้ เกมนี้มันต้องมีการสังเวยครับ ไม่ใช่ใครครับผมเนี่ยแหละ ต้อง first blood ทุกรอบครับ <laughs> เล่นเทน ดูจาก draft แล้วนี่ตัวที่รับมือกับเราได้ก็จะเป็นทาชินะครับที่เหลือไม่เท่าไหร่ เดินนิดนึงครับแล้ววีล่าครับไป stun ทั้งเพลงครับตรงนี้ต้องสวนแล้วล่ะครับ skill หนึ่งเข้าไปครับ มันตีมาตรงนี้ครับ หมด skill ครับอ้อมนิดนึงครับ กด skill หนึ่งเข้าไปแล้วลากยาวๆแล้วจิ้มตรงนี้ครับเรียบร้อยครับตรงเลนล่วงเลยครับแล้วมาต่อที่วีล่าครับ ฟาดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับ ขอรับตัวหนึ่งเกมนี้ผมต้องรีบขึ้นกันเวทขึ้นมา ถ้าหากผมได้กันเวทไวเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมทนได้ยันเช้าเลย <laughs> แล้วทาชิอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมไล่เลยแล้วกันครับ อีกแปดวิครับมี ulti ครับ เอาหน่อยหน้าทาชิอย่างนี้สิทาชิสู้เลยสู้เลยนั่นแหละแล้วเวเลสบุ้งเข้ามาครับเรียบร้อยครับโอ้โห เวเลสไม่น่าเลยว่าจะ solo queue ทาชิซะหน่อย <laughs> จับเลนแบบผิดหวังนิดๆครับ ไม่มี creep ให้ดูดเงินหรืออะไรทั้งสิ้นครับ warp กลับบ้านอย่างเดียว <laughs> นะ
An ally has been defeated.
โอ้แล้วข้างบนครับ คอนไปโดนวีล่า kill ครับ ผมอยากได้ carry ที่แบบว่าถ้า roam ไม่อยู่เนี่ยก็ก่อป้อมอย่างเดียวนะครับ ไม่ข้ามแม่น้ำไปได้ไหม ปล่อยให้ creep มันไหลลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะได้กล้าเดินเกมลึกๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มีตัวเลนนะครับ เรารอกันนิดนึงครับ การลิเมียนตีครับโอ้โหแล้วเขาเปิดไฟมาตรงนี้ครับตันวีล่าเข้าไปครับ แล้วเพนพุ่งเข้ามาครับ และจิ้มเข้าไปครับเรียบร้อยครับได้คิวเฉยครับตรงนี้ครับ ตันเข้าไปครับ ครบอีกรอบนึงครับแล้วง้าง ulti ตามด้วย flicker ครับเรียบร้อยครับ
Been defeated.
ต่อที่โอเมก้าครับ ตันเข้าไปครับจิ้มแล้วก็ไถอีกรอบนึงครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เทนเนี่ยมันมีท่าไม้ตายอยู่นะครับ มันจะเป็นท่าไม้ตายประมาณว่าทำให้โจมตีแบบไวกว่าปกติอะอย่างเช่นกดสองแล้วก็ตีหนึ่งตี ulti ตีประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีแอนิเมชันนะคือแอนิเมชันเนี่ยมันจะน้อยมากนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเทนเนี่ยตีโคตรไวเลยนะครับ ต้องฝึกให้แบบเชี่ยวชาญอ่ะแล้วเทนเนี่ยมันจะเก่งมากเลยนะครับ มันเป็น roam ตัวหนึ่งครับ ที่สามารถไล่ solo queue พวก mage carry ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะ มันโกงขนาดนั้นเลยนะครับ ใครบอกว่า roam ไม่มี damage อันนี้เถียงขาดใจเลยนะครับ แล้วข้างบนครับทอนเหมือนจะไม่เข็ดครับ แล้ววีล่าเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ยังมี buff ฟ้านะครับ ต้องระวังตัวเลนนะ เดี๋ยวเขาน่าจะมาฟาร์ม buff ฟ้านะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไล่ทาชินิดนึงนะ พยายามที่จะ stun ดักครับ แต่ว่าทาชิเนี่ยดันแบบลุกลิกลุกลิกอะหลบได้หมดเลยนะครับ แถมมีวิอีกนะครับ
Ally has been defeated.
โอ้แล้วตูเลนเข้ามาครับ ตรงนี้ต้องถอยนิดนึงครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะนิดนึงครับ
An enemy has been defeated.
แล้วทาชิแหลมไปหรือเปล่าครับล่างมาตรงนี้ครับ แล้วตามด้วย ulti ครับ เรียบร้อยครับ
Dominating.
หลบออกมาได้อย่างปลอดภัยครับฮ่าฮ่า แล้วก็ตอนนี้ได้ไปทั้งหมดหก kill แล้วนะครับ แล้วก็ทางเพนนะครับ ไปปิดวีล่าได้ครับ ก็แก้แค้นให้ทอนได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ว้าวกลับบ้านเลยนะครับ แล้วไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ เราจะขึ้นเป็น
Your team has destroyed a tower.
Frost Cape ขึ้นมานะครับ ทำไมเกมนี้ถึงขึ้น Frost Cape ไวจังทำไมไม่ขึ้นกันเวทนะครับ หลายๆคนคงอยากรู้นะครับ
Your tower has been destroyed.
เพราะว่า ตอนนี้มีคนไม่อ่อนเท้ากับซีซีถึงสามคนนะครับ ซึ่งถ้าหากเราขึ้น Frost Cape ไวเนี่ย ถ้าหากผมเข้าตูเลนเข้าวีล่าเข้าสลิมได้เนี่ยบอกเลยครับเขาไม่รอดนะครับ เขาจะโดนผมไล่เกี่ยวจนตายเลยครับ ในเกมนี้เนี่ยผมขึ้น Frost Cape มาเพื่อเสริมเกมบุกเลยนะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ เรื่องของการป้องกันก็จะเป็นรองไปนะ แต่ว่าถ้าหากเกมตามก็อาจจะขึ้นเป็นของการขึ้นมานะครับ แต่ว่าเกมที่มันได้เปรียบเนี่ยเราก็บุกขึ้นมาสิบตัวนะครับสกอร์เราตอนนี้เนี่ยสิบสองต่อเจ็ดนะครับ ว่าแต่ทีมเราจะเห็นไหมครับเนี่ยว่าวีล่าเนี่ยอ้อมมาแล้วนะครับ ผมไปดักตรงพุ่มก่อน แต่เขาเริ่มเปิดไฟแล้วครับตรงนี้ ตันเข้าไปครับแต่ตามด้วยติครับโอ้ไม่ถึงครับแล้วทอนอยู่ในอันตรายครับลาวิลาเข้ามาครับแล้วกด combo เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ แต่เสียดายครับช่วยทอนไม่ได้ครับแต่ช็อตตะกี้เนี่ยโดนอ้อมมาขนาดนั้นเนี่ยมันต้องมีคนตายสักคนแล้วครับ นะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะครับว่าเขาอยู่ในป้อมไหมถ้าไม่อยู่นะครับแล้วก็กลับมาเอามังกรนะครับ โอเคครับตอนนี้ creep กำลังจะเข้าอีก wave แล้วนะครับ ตอนนี้มีโอเมก้านะครับคอยกันป้อมบนอยู่นะครับเราก็กลับมาตรงกลางนะครับ พยายามเดินเดินเช็คคุ้มด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอคลิปกลางนะครับ เดินเปิดแบบเลยนะครับแบบนี้ ตอนนี้ทอนเหมือนจะเริ่มขึ้นสูงๆนะ โอ้โหแล้วทอนครับขึ้นสูงเหลือเกินครับไม่เห็นตัวเลนกับทางสลิมด้วยนะครับ ผมพยายามที่จะตัดแอลนิดนึงนะครับเขาจะได้ไม่ไปปิดนะแล้วตัวเลนครับไปเข้าทางทอนครับ โดยเข้าไปเต็มๆเลยครับทอนโหเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขึ้นไปหาตัวเลนก่อนเดี๋ยวผมพยายามเก็บงานให้ก่อนนะครับ แต่ไม่เจอครับ แล้วสลิมเข้ามาครับวีล่าด้านหลังครับแล้ววีล่าจ่าย skill มาเต็มๆเลยครับ ถอยนิดนึงครับแล้วสลิมกระโดดนะครับ ทนไม่ไหวนะครับกด stun เข้าไปครับตามด้วย ulti ครับ แล้วถ่ายเข้าไปอีกทีนึงครับแล้วจิ้มเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับช็อตนี้เนี่ยสลิมคงแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย นะครับ มันน่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่ carry โดน roam solo queue นะครับ สลิมนี่เลือดเต็มๆนะครับ โดนต่อยเข้าไปนิดนึงแล้วก็ตามด้วย combo อีกชุดหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ตีเลือดเสร็จแล้วครับกลับไปเล่นกลางกันต่อครับ แต่ด้วยความมั่นใจครับเกมนี้ ตอนอยู่ตรงกลางครับข้างบนกาลีครับตอนนี้ map หายหมดเลยครับแล้วโอเมก้าอยู่ด้านบนครับ ข้างบนนี้หลังค่อนข้างโล่งนะครับเราก็เดินขึ้นไปนิดนึงนะครับเพื่อปิดหลังให้นะครับ วีล่าอยู่ตรงกลางครับเดี๋ยวผมรอตัดวีล่านิดนึงครับ เดี๋ยวสลิมตรงนี้ครับ stun เข้าไปครับแล้วล่ามาตรงนี้ครับ เวเลสจิ้มเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ลักพาตัวมาเลยครับ <laughs> ตูเลนฟาร์มอยู่นะครับตรงกลางวีล่าครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมน่าจะขึ้นเป็นไกอาขึ้นมานะครับ พยายามเดินเดินเช็คๆนะครับ คือเทนมันมีความอึดอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นทอยสักเท่าไหร่นะครับนอกจากว่า damage เวทมันแรงจริงหรือเกมมันตามจริงอ่ะถึงขึ้นทอยนะครับ วีล่าก็ skill แรงเอาเรื่องนะครับ combo ทีหนึ่งลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดนะ ว่าจะหาจังหวะในการ skill สอง flicker เข้าไปแล้วไถกลับเข้ามานะครับ แต่ว่าโอเมก้านี่ยืนบังไว้พอสมควรนะ ที่ถ้าฝืนโดดเข้าไปเนี่ยโอเมก้าน่าจะกด ulti สวนมานะครับ ก็เดี๋ยวมาเอาทางดัสเซเยอร์แทนแล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ยก็กดตีธรรมดาด้วยนะครับ damage เทนนี่เยอะเอาเรื่องนะ แล้วเจอวีล่าอยู่ด้านบนครับเฮ้ย ต้องจัดแล้วล่ะ โอ้ยเจอโอเมก้าตรงนี้ครับ ฟันเข้าไปครับมันตีทีนึงครับ เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
ตามต่ออีกนิดนึงครับ stun เข้าไปครับโอ้และทอย ครับยิงอย่างสวยครับสลิมล่วงเลยครับ
Enemy has been defeated.
ข้างบนนี่น่าจะฟรีแล้วนะครับเพราะว่าข้างล่างสองคนครับ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวไปดักตัวเลนนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเวเลสเนี่ยเลือดยังเต็มอยู่ นะแล้วเจอตัวเลนตรงนี้ครับกดไถเข้าไปครับตามด้วย
Your team has destroyed a tower.
stun ครับ ไล่ตามต่อครับ skill สอง flicker เข้าไปครับแล้วถ่ายไปอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหแล้วตัวเลนครับยังมีเลอาเบสซิ่ง ครับ
Your team has destroyed a tower.
และด้านล่างครับมีไฟกันต่อครับทาชิใช้วีครับ ยังมีโล่อยู่นะครับ กด ulti เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Legendary!
ถ้าเจอทาชิเนี่ยไม่ต้องไปปานีนะครับ ulti ได้ ulti เลยนะเพราะมันเป็นตัวปาฏิหาริย์นะครับอยู่ดีๆเนี่ยมันรีเลือดแรงมากเลยนะ แล้วตัวเลนนี่เลือดน้อยแล้วงกบูนะครับ ไล่เลยครับแบบนี้ กระโดดเข้าไปครับโอ้โหไม่ถึงครับอดได้ kill เลยครับช็อตนี้
Ultimate!
<laughs> ตอนนี้ได้ไกอาขึ้นมาแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
และตรงกลางเนี่ยอะไรครับเนี่ย คือทอนี่เดินขัดใจผมมากเลย <laughs> อารมณ์แบบพอไปฆ่าตัวหนึ่ง แล้วก็มีคนไปตายคนหนึ่งเนี่ยซึ่งตายแบบโอ้โหมุมแบบมันไม่น่าตายอ่ะเข้าใจไหมคือเพื่อนเขาไปเล่นข้างล่างกันหมดแล้วอ่ะ อ่ะเจอเวลาตรงนี้ครับกดไถเข้าไปครับตามด้วยสไตล์ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
เกมนี้เนี่ยพอกาลีออก slow มาเนี่ยแบบอืมโอเคนะเพราะว่าเขามีตัวขาตายเยอะไงในเกมนี้นะครับออก
Destroyed a tower.
slow เลยคุ้ม
Down.
แล้วก็ทีมเขาเนี่ยเขาใช้รองเท้าแบบว่าเขาไม่ใช้รองเท้ากันซีอ่ะ ถ้าเกมแบบนี้โอเคเลยครับออกฟอร์ตี้ได้นะครับ แล้วนี่นูเนียกันจัดเลยครับ
An ally has been defeated.
แต่ทาชีครับมามุมนี้ก็ขอไทยที่นึงครับ แล้ว ulti เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Legendary!
ตัวอื่นนี่ผมปล่อยให้พวกตัว damage kill นะแต่ถ้าทาชีผมปล่อยไม่ได้จริงๆครับ อย่างเช่นเขาหันมาเงี้ยเขากด skill หนึ่งทีเนี่ยเลือดรีขึ้นแบบเป็นพันเลยนะครับ แล้วเจอตัวเลนครับกดไถเข้ามาเลยครับ ตามด้วย stun ครับแล้ว damage มารัวๆเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับตัวเลนนี่ <laughs> ไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับ
Defeated.
เดินขึ้นไปต่อครับเวลาอยู่ตรงพุ่มซ้ายครับ แล้วเวลาสวนเข้ามาครับกดล้าหินครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Triple kill.
ไล่ต่อที่สลิมครับ กด stun เข้าไปตามด้วย flicker ครับแต่ไม่โดนครับ แต่ดูเลือดผมเด้งครับ <laughs> อัด skill สองออกครับ โอ้และกาลีครับโดนป้อมยิงตายครับ
An ally has been defeated.
<laughs> น่าจะตกใจครับอยากจะช่วย save ผมครับแต่ว่า ดันพลาดไปโดนป้อมยิงตายนะครับ เดี๋ยววับกลับไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าทอจะมังกรก็เอาได้เลยนะครับเพราะว่ามีเวเลสอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมเขานะครับวีล่านี่จนมากนะแต่ว่าตัวที่เหลือนี่ก็การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอย่างสลิมเนี้ยตอนนี้เงินเขา แปดพัน กว่าแล้วนะครับแล้วก็ส่วนทอยของเราเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าพัน นะครับก็นำสลิมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไล่หาคนรับค่าตัวนิดนึงครับ ว่าสลิมปลาหอกมาครับผู้หู จะรับค่าตัวโอเมก้าครับแต่ว่า ไม่โดนนะครับ โอเมก้านี่โซนใหญ่เลยนะครับ มาแต่รอบนี้ต้องได้ครับไถเข้ามาครับ แล้วไล่ยิงโอเมก้าเลยครับกด ulti เข้าไปครับแล้วทอนตีตามอีกรอบครับแล้วก็เรียบร้อยครับต่อที่ทาชิครับกดไถเข้าไปครับตามด้วย stun ครับแล้วฟาดเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Has been defeated.
ถอดนี้เนี่ยกลายเป็นว่าได้สามคนเลยนะครับแล้วก็
Legendary.
เสียแค่ทำเพลงแค่คนเดียวเองนะครับ เตรียมตัวเอาป้อมกลางครับตอนนี้
An ally has been defeated.
เขาเหลือแค่สองคนครับนั่นก็คือวิล่ากับทางสลิมครับ สลิมอยู่ด้านขวาครับ ไถกันยาวๆครับตามด้วยจิมครับแล้ว stun เข้าไปครับแล้วกด ulti ครับเรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
ก็ได้ป้อมกลางมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวผมสลับเป็นซับสำเนียงขึ้นมานะครับเพื่อที่เตรียมตัวเข้าสู่ fight สุดท้ายนะ เดี๋ยวใน fight สุดท้ายนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะแทงจนสุดตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage ของวีล่านะครับ damage ของสลิมอะไรประมาณนี้นะครับผมจะรับไว้คนเดียวหมดเลยนะครับ ง่ายๆคือผมจะเข้าไปบวกลึกหน่อยนะครับแล้วก็ให้แนวหลังเนี่ยจ่าย damage ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นนาทีที่สิบสี่นะครับซึ่งจะมี Dark Slayer ออกมาในตอนนาทีที่สิบห้านะครับ และในช่วงเวลานี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาจังหวะในการต่อเลือดใครสักคนนะครับเพื่อที่ทำให้เขากลับไปเรื่อยๆนะซึ่งถ้าหากมีคนกลับไปเรื่อยๆสักคนหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถหาจังหวะในการเอา Dark Slayer ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแคมป์กันดูนิดนึงครับ วีล่ากับทาชิอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ตูเลนเนี่ยเห็นล่าสุดคืออยู่ทางเลนล่างนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินไปนิดนึงครับแล้วเจอตูเลนตรงนี้ครับ กด stun เข้าไปครับตามด้วย skill หนึ่งครับแล้วจิ้มเข้าไปครับเรียบร้อยครับ
Legendary!
ตูเลนนี่โดนสองรอบติดกันแล้วนะครับ โดน stun เข้าไปนี่แบบไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ตูเลนครับถึงกับด่าเลยครับ <laughs> <laughs> น่าจะแค้นน่าดูครับ แล้วนี้ก็ปิดท้ายชีพไม่ได้ครับตอนนี้เขาเหลือแค่สามคนครับ
Slayer has appeared.
ดักเดิมไม่เอาแล้วครับมาจบเกมกันดีกว่าครับในเกมนี้ครับ
Destroyed a tower.
ต่อยสร้อยเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ คีปมันจะเข้าป้อมนะครับแล้วโอเมก้าครับพยายามที่จะเข้ามาปัดคีปออกไปครับ กาลีไล่ยิงต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางสลิมไม่ได้ครับ
Defeated.
ไล่เข้าไปโซนด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้ทางทอนครับยิงป้อมไปครับ ตอนนี้คีปมันจะเข้าสู่ป้อมกลางนะครับ
Team has destroyed
ตัวเลงเกิดแล้วครับตรงนี้ แล้วลากโอเมก้าออกมาครับแล้วกด ulti เข้าไปครับยังปิดโอเมก้าไม่ได้นะครับแต่ว่าเหลือคีปอยู่หน่อยนึงครับ
Been defeated.
หยุดไม่อยู่แล้วครับแล้วกดไขตัวเลงเข้าไปตรงนี้ครับ และทุกคนต่างไล่ตีป้อมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ อ๋อสุดยอด <laughs> จบเกมสักทีครับและในที่สุดครับ หลังจากที่ซีซั่นที่แล้วพลาดมานะครับซีซั่นนี้ครับได้จนได้ครับ ถ้วยแกรนด์สแลมครับหรือเรียกง่ายๆว่าชนะต่อเนื่องกันสิบสองเกมนะครับได้ถ้วยแกรนด์สแลมครับเป็นแชมเปี้ยนชิพซีซั่นสี่ครับ ก็จะได้เป็นกรอบแกรนด์สแลมขึ้นมานะครับก็ได้เป็นของรางวัลแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับ ก็ แอล พี ครับเป็นของเราครับทำ
Am the defender of this realm.
damage ไปยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็รับ damage ไป สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เกมนี้เล่นได้ดีกันทุกคนนะครับถึงแม้ว่าช่วงกลางเกมนี้จะหนักใจกับทอนนิดนึงนะครับ <laughs> อ่ะโอเคเกมนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะสมราคาเป็นส้มนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตก็ตามนะครับแต่ว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาไต่ rank เป็นส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Wow.